สวัสดีครับพบกับช่องไทยมอญพากินนะครับวันนี้พามากินข้าวนะครับมีน้องอยู่ข้างๆด้วยนะครับ น้องกินข้าวผัดกุ้งครับ น้องบอกอยากออกกล้องด้วยนะครับ วันนี้กับข้าวก็จะมีน่องไก่น่องหนึ่งนะครับ ข้าว นี่ เป็นน่องไก่ต้มมานะครับ ไม่ได้อุ่นเลยนะครับ เสียงเครื่องผลิตน้ำแข็งก็จะดังนิดนึงนะครับกินข้าวอยู่ในห้องสต็อก ว้าว โอ้โอ้โอ้ เลอะนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ทำไมคิดว่ากินแปลกๆใช่ไหม
ไม่กินเยอะมาก
เยอะมากไม่เยอะหรอกนิดเดียวเอง อ่าขออนุญาตเอาตะไคร้ออกค่ะ อืม นี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็กินราดข้าวเลยนะครับ อาจจะกินแปลกนิดนึงนะครับ นี่นะครับข้าวก๊อฟนะครับ มาครับพี่ๆน้องๆกินข้าวกันนะครับอืม จากน้ำจิ้มอีกนิดนึงอืม เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ อืม น้ำจิ้มอร่อยมากครับ มีคนกินแปลกเหมือนก๊อฟไหมครับกินข้าวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อืม อร่อยอร่อย อืม ไปครับ อืม อืม หืม ทำไมอิ่มเร็วจัง ข้าวหมดนิดเดียวเองนะ อืม แต่ใครกินไม่ได้ก็เอาออกนะครับ อืม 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 ใช่ไหมครับ กินข้าวยัง อืม ตื่นเต้นหรอมาสาขาใหม่ <laughs> จับที่นี่เหรอ อืม นี่นะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะครับ ไก่นะครับ อืม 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 อร่อยครับ อืม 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 จริงๆไม่ไม่มีถ้วยนะครับถ้ามีถ้วยก็จะแยกน้ำจิ้มอยู่นะครับ อืม ปีกไก่ครับมีสามชิ้นนะครับ อืม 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 เอาละครับก็ทานจบกันไปอีกหนึ่งมื้อนะครับกับไก่ เอ่อปีกไก่สามชิ้นแล้วก็น่องติดสะโพกหนึ่งชิ้นนะครับ กับข้าวนะครับแล้วก็กินข้าวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเป็นอะไรที่อร่อยและก็แปลกดีนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ